สวัสดีครับ มีเกิดก็มีดับนับสงสาร จะไม่มีอยู่ชั่วกาลนิรันดร์สมัย และไม่มีชั่วคราวตลอดไป สรรพสิ่งอยู่ในใจในภวังค์ เมื่อมีขึ้นก็มีลงอย่าสงสัย เรื่องจะขึ้นตลอดไปอย่าได้หวัง สรรพสิ่งในโลกล้วนอนิจจัง เมื่อมีดังมีดับจับคู่กัน เมื่อมีได้ก็มีเสียคอยตามติด เป็นคู่ปรามตามจริตที่เข้มแข็ง ได้เป็นคุณเสียเป็นโทษอเนกอนันต์ เป็นเหตุผลสัมพันธ์กันนิรันดร เฉกเช่นพุทธธรรมที่พร่ำสอน ให้สะท้อนความหมายอุทาหรณ์ โลกธรรมส่องชีวิตจิตสะท้อน ให้รู้คิดรู้นิวรณ์เพื่อปล่อยวาง ยามเรามามือเปล่าที่สดใส ไม่เห็นมีอะไรติดตัวบ้าง ในยามยังทำอะไรตามลายทาง ทั้งหมดคือแบบอย่างรุ่นต่อไป วันมารู้ส่วนวันไปเราไม่รู้ ถึงวันนี้ก็ยังอยู่อย่างสดใส วันพรุ่งนี้มะรืนนี้จะอย่างไร มันจะเกิดและเป็นไปตามกฎกรรม ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ จงรู้สึกโชคดีกับทุกเช้า ที่ยังมีลมหายใจ และขอให้ตัวท่านเองก้าวผ่านช่วงเวลาที่โหดร้ายไปได้ทุกวัน ชีวิตของเรามีทุกข์และมีสุขเสมอครับ